ซึ่งบางสำนวนแปลเนี่ยจะแปลว่าจิ้งจอกหรือว่าตัวหมิงนะฮะ ซึ่งทั้งสี่พี่น้องเคยอยู่ใต้บัญชาของหวงเฟยหู่ตอนปราบทะเลทางทิศตะวันออกทำให้เฟยหู่กังวลว่าจะสู้พวกเขาไม่ได้ สร้างความเหนื่อยใจให้กับเจียงจือหยามาก พอวันรุ่งขึ้น หมอหลี่ชิงจึงขู่ให้เจียงจือหยามอบหัวมาแต่โดยดีตามสเต็ปนะฮะ เจียงจือหยาจึงอ้างความเลวร้ายของโจ้หวังและอ้างบัญชาสวรรค์ พอคุยกันไม่รู้เรื่องก็เริ่มปะทะกันหน้าซีฉีทันที หมอหลี่หงจึงถือหอกเข้าปะทะกับซินเจียซู ซึ่งถือขวานเข้าสู้ ส่วน Nezha ก็ขี่กงล้อและใช้ทวนอัคคีเข้าปะทะกับหมอหลี่ไห่ในที่นั้น ส่วนหมอหลี่โซ่ใช้กระบองแส้เหล็กบุกสังหารเหล่าทหารและเข้าต่อสู้กับอูจีในชุดเกราะสีเงิน การปะทะกันของทั้งสองฝ่ายทำให้สงครามครั้งนี้เนี่ยใหญ่มาก ทั้ง Nezha และจินจาเข้าปะทะกับหมอหลี่ไห่พร้อมกัน แต่โดนหมอหลี่หงใช้ร่มไข่มุกปฐมกลางออก และดูดอาวุธคือห่วงเฉียนคุณของ Nezha และเสาเข็มมังกรของมู่จาไปหมดเลย หมอหลี่ชิงจึงตวัดดาบให้เกิดพายุสีดำ ส่วนหมอหลี่ไห่ดีดพินจนเกิดเปลวไฟลุกไหม้ ส่วนหมอหลี่โซ่ก็ปล่อยพังพรหัวหูเตียวขึ้นฟ้ากลายร่างมีขนาดเท่าช้างขาวไล่กินไพร่พลฝั่งโจทั้งอูจีและอูเฉินหวังเองก็ต้านทานไม่ไหวแล้ว บรรดาทหารผู้น้อยต่างวิ่งหนีและทิ้งเสื้อเกราะหนีตายกันทั่วหน้า ส่วนเจียงจือหยาไม่สามารถใช้แส้เทพฟาดทั้งสีได้ จึงถูกร่มไข่มุกดูดแส้เทพไป ส่วนหมอหลี่ชิงก็สกัดหนานกงซื่อด้วยทวน พร้อมกับใช้กระบี่เมฆเขียวฟันสามทีทำให้เกิดลมดำพัดดาบและหอกนับหมื่นโหมกระหน่ำในที่นั้น ส่วนหมอหลี่ไห่บรรเลงสายพินทำให้ธาตุทั้งสี่ต้องสั่นสะเทือน ไหนจะพังพรยักษ์หัวหูเตียวที่อาละวาดไม่หยุดและไล่กินคนไม่ยั้ง จนกระทั่งฝ่ายโจเสียแม่ทัพไป9นายและนายพลนับหมื่นเลยทีเดียว เจียงจือหยาจึงสั่งถอยทัพกลับไปตั้งหลักเพื่อวางแผนใหม่ในเมือง ซึ่งในศึกแรกราชบุตรของโจเหวินหวังก็ได้ตายลง พร้อมกับรองแม่ทัพ3นายทำให้เจียงจือหยาและจีฟาเศร้าเสียใจมาก ฝ่ายสี่พี่น้องที่กลับเข้าค่ายต่างโห่ร้องด้วยความดีใจเป็นอันมากพอรุ่งขึ้นทั้งสี่ก็ใช้วิธีตั้งค่ายบันไดสูงเทียมเมฆสี่ทิศใช้ปืนไฟโจมตี แต่ผ่านไป3วันก็ยังเอาชนะไม่ได้ จึงคิดจะใช้วิธีล้อมเมืองและตัดเสบียงให้อดตาย และใช้ของวิเศษโยนขึ้นฟ้ารวมพลังจัดการใส่เมืองซีฉี ฝ่ายเจียงจือหยาจึงต้องรีบทำพิธีเอาทะเลเป่ยไห่มาครอบเอาไว้ แต่ทว่าเสบียงก็ร่อยหลอลงเรื่อยๆ โชคดีที่เต้าเหิงเทียนจุนให้ศิษย์ทั้งสองคือหานตูหลงกับเว่ยหู่ส่งเสบียงมาให้ในที่นั้น กองทัพซีฉีจึงฟื้นฟูกลับมาเวลาได้ผ่านไปเกือบปีเตียนหวีติ่งเจิ้นเหยินจึงส่งหยางเจียนผู้เป็นศิษย์ลงมาช่วยสู้ ซึ่งหยางเจียนก็คือเทพสามตาองค์เดียวกับเอ้อหลางเสินนั่นเองนะฮะ เจียงจือหยาจึงวางแผนกับอู่หวัง วางกลยุทธ์รับมือ และให้ Nezha กับหยางเจียนนำทัพออกรบ